กราบสวัสดียามเจ๊า
ครับ
ผม อยู่กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
วันนี้มีเมนู
วันนี้มีน้ำพริกครับ แล้วก็มีผัดบะถั่วใส่หมู แล้วก็มีต้มจืดใส่เห็ด
ผ่อแน่ ผ่อแน่ บ่ใจ้ผ่อหน้าผมนะ ผ่อแน่ต้มจืดนี่ นี่ต้มจืดเนาะ อันนี้ผัดบะถั่ว บะถั่วมันเป๋นก้อมเป๋นแก้มแล้ว มันยาวแล้ว เปิ้นโปกแล้ว น้องดอยเปิ้นโปกเรียบร้อย อันนี้น้ำพริกส้ม อันนี้บางคนถามหาว่าหน่อต้มเอาไปเยียะหยังกิ๋นลูก นี่ ยังอุ่นๆ ฮ้อนๆ อยู่ จดเลยลูก มา จดเลยนะครับผม หน่อต้มเยียะใดกิ๋นลูก อย่างอี้แม่ กิ๋นน้ำพริกกับข้าว มาเด้อ ป้อแม่ ป้อลุงแม่ป้า ปี้น้าอาวอา กิ๋นข้าวตวยกั๋น รวมไปถึงพี่น้องปกาเกอะญอ ดอปื้อดอแว่ โกกาโกกา กะจาปื้อกะจาแว่ มึงงาพาตี้ อ๋อมีโกกาเนาะ อ๋อมีเดียา ซดน้ำก่อน ต้มจืดเห็ด เห็ดนางฟ้ากะ นี่ผักดอง ผักกุมดอง ดองเอง นักเลงพอ มานะ เอาลาบเอาซ่ามานั่งอยู่ด้วยกัน วันนี้ฝนตกสุยๆ บรรยากาศมืดๆ บดๆ ในยามเจ๊า ค่อยๆ มาก็ได้ มีแดดอยู่ก็หมด แวบๆ แวบๆ สิ้นเดือนแล้วนะครับ พูกก็วันตี้ 1 เทศกาล อะหยังก็เปิ้นฮ้องอะ ลอยกระทง มาถึงแล้ว บางคนเปิ้นก็ถามว่าลอยกระทงมีตี้ไหนพ่อง สถานที่วัดตี้จัดลอยกระทงนะ สำหรับพื้นที่บ้านแม่กึ๊ดหลวงเนี่ย ก็จะมีอยู่สามตี้ด้วยกั๋น ก็คือ หนึ่งละวัดมงคลนิมิตร อันนั้นเปิ้นมีกู้ปี๋ ติดข้างห้วย เปิ้นฮ้องห้วย ห้วยเสียบอะ ห้วยบ้านแม่กึ๊ดหลวงเนี่ย แล้วก็สอง วัดศรีพรเพญ รถผ่านไปก่อน สาม วัดไทยสามัคคี หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ รัตนมงคล สามวัด ใผมีเวลาเตียวได้ก็เตียวไปตึงสามวัดเลยก็ได้ มันก็จะเป๋นวันขึ้นวัดพอดีนะ เป๋นวันขึ้นวัดก็ เวลาขึ้นวัดก็ขึ้นวัดไหนก็ได้ เวลาลอยก็ไปเก็บบรรยากาศเป๋นสามวัดก็ได้นะ พูดถึง อันไหนอร่อย <coughs> อายเลยนี่ อร่อยเกิน อร่อย ชวนเอฟซีกิ๋นข้าวแล้วอะ
มาครับ มากิ๋นข้าวครับ
<laughs> บ่ผ่อหน้าไปเลยนี่
มาครับ มากิ๋นข้าวครับ
<laughs> เมื่อคืนซ้อมหนักบ่ แชมป์เป่าขลุ่ยเลยไปเป่าตี้ไหน วงดนตรีไทยบ่
เป่าเล่นเลย
เป่าเล่นบ่ จะเป่าเล่นนี่หยัง เป่าก็เป่ามันได้เลยแหละ เป่าได้เดี๋ยวเปิ้นเป๋นคนร้องเด้อ เพลงไหนตี้ได้เดี๋ยวเปิ้นร้องเพลงนั้นเพลงแรกเนาะ เป่าหื้อเอฟซีฟัง ร้องหื้อเอฟซีฟัง ฮากลงกลางสิ เปิ้นก่ำลังหัดเป่าขลุ่ยอยู่ ขอกำลังแรงใจ๋ส่งหื้อน้องดอยตวยเนาะ เดี๋ยวเป่าแขวนแล้ว จะเอามาอัปเดตหื้อผ่อกั๋น บอกเอฟซีแหละ เป๋นก๋ำลังแรงใจ๋ตวยนะครับ เอา บอกเอ้ย
เป๋นก๋ำลังแรงใจ๋ตวยนะครับ
พระอภัยมณีจะเป่าปี่หื้อฟัง อือฮึ ฮากแก้มเลยอะ บอกหมดเลย อู้กับเอฟซีไปก่อนเลย มีเมนูหยังพ่องจ้ะ โอ้โห แก๊สหมดเลย สำหรับเรื่องมะนาวนะครับ หลายคนหลายท่าน ช่วงนี้ก็มีราคาขึ้นหน่อย แก่นบาท 2 บาทก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ มะนาวนะ ติดนิ่มกว่ามั้ง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับเมนูบ้านๆ สองป้อลูก เต้าตี้หันกับกับข้าวก็อย่างตี้บอกนะ มีน้ำพริก มีผัดบ่าถั่ว มีต้มจืด มีหน่อไม้ต้ม อาหารบ้านๆ อาหารเมืองๆ หน่อไม้ก็จะหันต๋ามตี้คลิปไปเอานะ นี่ก็จะเป๋นผักดอง อันนี้บ่ได้ทำคลิป แต่ว่าต๋อนปลูกต๋อนอะหยังต่างๆ เกยทำคลิปไปละนะ มีต้นหลังบ้านกิ๋นตลอด ดองกิ๋นอยู่คนเดียวเนี่ย น้องดอยบ่ได้กิ๋นตวย แม่ก็บ่ได้กิ๋นตวยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ มาร่วมนั่งกิ๋นข้าวเป๋นยาวิตามินตวยกั๋นนะครับผม ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัย หื้อแม่ก๊าขึ้นโชคดี มีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่การงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการ อันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีสุขอยู่แล้ว ขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้น เหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรม กู้หัวทุกคน กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับ ปะกั๋นได้ในคลิปหน้า กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ